ไก่ปกตินะคะ
ค่ะต้มยำไก่ปกติค่ะ
เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆ ค่ะ
สวัสดีค่ะ เพชรปรับปราหน้าเป๊ะค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาฝากถึงอีพวกบัวที่มันไม่พ้นน้ำสักทีนะคะ อีพวกที่มันเกลียดชังดิฉัน อีพวกที่มันไม่ชื่นชอบดิฉัน อีพวกที่มันไม่อยากให้ฉันได้ดิบได้ดี อีพวกที่มันชอบอิจฉาริษยาในความอัปลักษณ์ของคนอื่นเขา อีพวกที่มันชอบเอาปมด้อยของคนอื่นเขามาพูดไม่จบไม่สิ้น คุณจะเกลียดดิฉัน คุณก็ทำคลิปออกมาด่าดิฉันเถอะค่ะ คุณไม่ต้องไปแอบแฝงด่าดิฉันใน Socialcam ของคนอื่นนะคะ เพราะว่ามันเป็นมารยาทที่ไม่ดีในสังคมของ Socialcam ดิฉันเบื่อมากออกมาได้แล้วนะคะ จาก Socialcam ของพี่แจ็คฟีนิกซ์อะค่ะ อย่าไปทำความรำคาญใจให้กับเจ้าของ Socialcam เขาเลยนะ เพราะมันดูเหมือนพวกคุณไม่มีมารยาททางสังคมเอาซะเลยอะค่ะ คุณอาจจะมีการศึกษาหรือไม่มีการศึกษาอันนี้เพชรไม่รู้ แต่ว่าคำพูดในการคอมเมนต์ของคุณแต่ละคำพูด มันเป็นคอมเมนต์ที่ออกมาจากความต่ำตมจากจิตใจภายในนะคะ แล้วก็อยากให้พวกคุณพัฒนาตัวเองได้แล้วนะคะ ออกมาเถอะค่ะ อย่าไปทำความ อย่าไปสร้างความวุ่นวายให้ Socialcam ของพี่แจ็คเขาเพราะว่าพี่แจ็คเขาก็มีหน้าที่ที่จะต้อง entertain ลูกค้าให้บริการลูกค้าทุกๆคนที่ไปใช้บริการที่ร้านเขาเขาไม่ต้องมานั่งจำเป็นหรอกค่ะที่จะต้องมานั่งแบบ เลือกลูกค้าหรือว่าไม่ต้องเลือกลูกค้าอะไรอะคะแล้วก็เรื่องที่ฉันไปทำผมมันผ่านมาละ เปลี่ยนเรื่องเถอะเนาะเอาเป็นว่าจบกระแสเรื่องการที่คนบ้านนอกคนหนึงไปทำผมในร้านที่มันดูเลอค่า หรือคนบ้านนอกคนหนึ่งที่อยากจะอัปเกรดตัวเองโดยการไปทำผมที่ร้านที่คนอย่างฉันไม่สามารถเข้าได้ พอได้แล้วนะคะ ออกมาเถอะค่ะ สงสารพวกคุณจริง ๆ ค่ะ อยากด่าดิฉันก็ทำคลิปออกมาด่าดิฉันเลยนะคะ ไม่ต้องไปด่าใน Socialcam ของคนอื่น เพราะมันเป็นการที่คุณไม่ให้เกียรติเจ้าของพื้นที่นะคะ มารยาททางสังคมช่วยมีกันนิดนึงนะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ